กินอกไก่เหรอคะลูก อืมมากินอกไก่กับมาม่ใครมากินอกไก่กับมาม่นะ เดี๋ยวกันร้อนอยู่นะ Moment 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 wait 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 อร่อยไหม อกไก่อร่อยอร่อย อกไก่ต้มอย่างเดียวเลย กินอกไก่กับหมามีเลย มันโบยชีกเหรอมิสุเอา อ่า อืมอกไก่อกไก่อกไก่ต้มอ่ะ ให้พี่ใหญ่กินก่อนพี่ใหญ่หิว ให้พี่ใหญ่กินด้วยครับ อกไก่อร่อยมากไหมครับ กินลูกกิน อกไก่ต้มอร่อยมากเลย บางเลย Leckerli Hühner Hühnerfleisch Hühnchen Hühnchenfleisch schmeckt sehr lecker. Hühnchen 几个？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  Police! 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 Hallo! Police! Wo bist du? <laughs> นี่แมว แมวตำรวจสำรวจทุกอย่าง ตรวจตราทุกอย่างเลยนะเนี่ย ฮะ Bist du Polizei oder was? ฮะ จีกะ Bist du Polizei? หืม อาหารเช้าแล้วก็มีอาหารว่างอกไก่ต้มนะจ๊ะ อร่อยมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วครับ อืม อร่อยมาก Fertig. Schon fertig. Mm. Und? Schmeckt? Mm. Bye bye.